ประมาณกลาง
ประมาณกลาง
Peter Pan, that's what they call me. I promise that.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะ จะมากินพิซซ่านะคะ เป็นพิซซ่าเล็กเนาะนี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีอ่าเขาเรียกอะไรนะหอมทอดเนาะ
Sipulirengas.
Sipulirengas
Joo.
อืมก็มีซอสนี่เลย มะเขือเทศนะคะ มาค่ะมากินกันเนาะ
อืม
เอาลุย <laughs> ดีเด็ดติ๊ก อันเนี้ยมันลดราคาเหลือประมาณสองยูโรเนาะก็เลยลองซื้อมาจะทำคลิปวิดีโออะไรเงี้ยเนาะอร่อยไหม
Ketchup.
อืม อันนี้มีซอส แค่นะ กาลิกอ่ะ
Joo. Mm, laittaa sinne. Ainakin.
เบิร์นเนาะไม่ ก็คือว่า
On hyvä. อร่อย Salami. Pizza salami.
ใช่ไหมแขกรับเชิญพิเศษ กินเสร็จก็จะไปออกกำลังกายต่อนะ วันนี้กินเยอะมากเลย ตื่นนอนนะเนี่ย หน้าบวมๆอะ
หน้าบวมบวม
อืม Just work
อ๋อ
Laitan tällä. Laitan tällä.
Tämä on hyvää.
อืม
กระเทียมอร่อย ซอสกระเทียม
ซอสกระเทียม วันนี้แดดออก เอาดิงโก
Aurinko.
อืม แต่ไอปีเมีย
Money. Mm. ฝนตกนิดหน่อย
ฝนตก เหมือนแหนมเลยเนาะแหนมอะ จะมีแป้ง
You want some sauce pet?
Hyvä
อ๋อ
Sinähän on.
อืม
เอาซอสเผ็ด Is it pizza ซอสเผ็ด
Hmm, my focus.
โฟกัส เออโฟกัสแล้ว เผลอมือใส่เยอะ
Uh, ชิมมาตัวมัน
คือแกล้งเหรอคะ No ใช่ ดูใส่พริกให้พริกให้มิวนะ
ซอสเผ็ดมาก
เปรี้ยวๆอือไผ่
นิดหน่อย
ได้ไอ้ตู้เลยนั่น
Eikö?
ก็ทำน้ำติดกัน
Mm.
Hyvä.
On tulinen เผ็ด
มานะคะมากินด้วยกัน อายไหม
Mä
แขกรับเชิญพิเศษเอาเนี้ย มักษาอยู่ปาลยอน มักษา
Maksaa.
อืมปาลยอน อ่าเตดวิดีโอเหรอ How to มิเตนซาน
Mm.
มักษา
Maksaa paljon. Me.
Pay you money
Huh, juu.
You อ่ะก็ค่ะฮัลโหลอัน ตะเกวิดีโอ
<clears throat> Sinä maksat minulle vai?
<laughs> Joo.
Mitä? <laughs> Ei tarvitse.
อ๋อ Vitsi.
Mm. Minä kyllä. Mm.
ผมยาวแล้วนะคะแฟนก็ผมยาวเหมือนก็ผมยาวแล้วอยากไปตัดผมมากอ่ะ ปิดกาหกเสร็จ
Haluatko tulen kastike vielä?
Joo, lisää. Äitän kaikki.
Kaikki.
Sinä. <laughs>
Minä tarvitsen vähän. Petmank. Nit no for me.
แต่กลิ่นมันน้ำส้มสายชูเลยนะเปรี้ยวๆก็พุทชีสด้วยไหมยูจุสตุเอ้ย
Ha, siis stop.
กูกูมา
No.
เผ็ดเผ็ดแล้ว แต่แป้งเยอะ
Mm.
เป็นมาจากเอโซตามา
Ja, อะไร ไม่แข็ง นุ่มๆ
Sinä syöt kaikki.
Ei nyt ei jaksa.
อืม
ไปอัปปมากลัม
Mitä? Hmm?
ไม่กินเยอะไปอัปปมากลัม
ประมาณกลาง
ไป ประมาณกลางอัปประมาณกลาง Ai, mikä ai?
ประมาณประมาณกลาง
ประมาณกลาง
กลาง
กลาง อัปประมาณว่าแต่อัปประมาณกลาง
โอ้ยไอ้น้ำเกียร์อิดเกียร์
เออ
โอ้ย
ฝรั่งพูดพูดสนุกฝรั่งพูดสนุกสนุก น้อยหน่อย
Vähän.
โค้กซีโร่นะคะ ไม่มีแคลอรี่เนาะ แคลอรี่น้อย เผ็ด
Mm.
อู้จอยกันมาเหอะ
Joo, it is have sort.
เอากินพออยู่ เจอมา
Mm. Hyvä.
คลิปนี้ไม่ตัดต่อนะคะ คือจะเอาลงเลยเนาะ ไม่ตัดต่อแบบหลายรอบคือ <laughs> อัดคลิปเดียวแบบ มันหลุดบ่อยอะ เริ่มเผ็ดแล้วเนี่ย กินอิ่มๆแล้วไปออกกำลังกายจุก
You say อัปมาคลามคลาย You say อัปมาคลาย
ไม่เป็น
<laughs> What you say?
ไม่ไร ไปออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์
Hmm?
จุก
จุก
ประมาณกลาง ประมาณกลาง
ประมาณกลาง
กลาง
กลาง
อืม เอกลาม กลาง กลาง
กลาง What is กลาง
อืม You say สินาซานอกลาม
Mm.
กลา ม
No ไม่มีกลาง ฮะกลาง
กลาง ประมาณกลาง อิ่มแล้วไหมกะ
ครับ อิ่ม
ฮะ อ่อนเวียนเหรอ
Mm. Onion.
อิ่ม น้ำมูกไหลไปเหรอ กินให้หมดเลย
Cannot.
<laughs> โว้ย
Enough.
โว้ย โอ้แล้วแม่เวียล่ะ
Oh, mistake.
ซอส อันนี้แฟนหมิวทำทำเองนะคะ คือทำให้หมิวกินกับ ทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปนะคะ นี่เขาก็เลยทำให้นะ ก็ฝากกดติดตามคลิป อ่าไม่ใช่ช่อง เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้หมิวด้วยนะคะ เดี๋ยวหมิวจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เราจะไปออกกำลังกายต่อตอนประมาณสี่โมงเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย บ่ายสามแล้วนะคะ บ่ายสาม ก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ ถ้าเพื่อนคนไหนเพิ่งเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอแรกก็ฝากกดติดตามให้หมิวด้วยนะคะ ปุ่มสีแดงข้างล่างนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.